สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายาย นะครับผม นี่ครับเสร็จงานแล้วครับ เราก็จะกลับแล้วนะครับ งานรถเล็กนะครับผม ก็ปรับที่นะครับ เกลี่ยหินนะฮะ เดี๋ยวพาชม สักช่วงบรรยากาศแล้วกันนะครับ ในกรุงเทพนะครับ หน้างาน แคบๆนะครับรถเล็กก็ตอบโจทย์นะครับผม2 คัน6 ล้อเล็กคัน แล้วก็รถขุดเล็กคันหนึ่งที่มีใบดันหน้านะฮะ ก็สามารถรับงานนะครับผม ทำรายได้ได้เยอะนะครับ นี่ก็เสร็จงานแล้วครับ1 วันเต็มๆ มีที่เจาะด้วยนะครับหัวเจาะก็มาเปลี่ยนได้นะครับ งานรถเล็กนะครับผม เล็กกลางใหญ่นะครับ3 ขนาด3 ไซส์นะครับเขาจะมีงานของเขาอยู่แล้วนะครับเพียงแค่ เราเลือกซื้อให้ตรงกับงานที่เราจะใช้นะครับผมนะฮะ นี่เป็นค่ายของคูต้านะครับ 913 มืออาชีพนะครับคนนี้ ง่ายมากนะครับ นำขึ้นโดยช่างผู้ชำนาญงานนะครับ ก็จะมีผ้าสีแดงผูกเรียบร้อยนะครับผม ขณะเดินทางนะครับ เพื่อให้รถคันข้างหลังได้มองเห็น นะฮะว่ามี สิ่งของยื่นออกมาจากรถนะครับเพื่อความปลอดภัย โอเคครับเสร็จสับ เรียบร้อย นะครับ หนึ่งภารกิจสำหรับวันนี้นะครับผม นะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ